Good morning ทุกคน วันนี้ alert หน่อยเพราะว่าเมื่อวานหลับไปค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะ เราตั้งนาฬิกาปลุกไว้ตี 5:30ใช่ปะเรากะว่าเอ้ยเดี๋ยวตื่นมาทำนั่นโน่นนี่ก่อนเริ่มงานจริง เพราะว่า มันมีแบบอะไรที่เราอยากทำอีกเยอะมากเลยใช่ไหม <laughs> ตื่นอีกที9 โมงเลยจ้า หมายถึงว่าลุกจากเตียงอะนะ9 โมงคือขี้เกียจมาก ทุกคนมาม่ามาแล้วค่ะ ให้ดูนิดนึง ช้อนจะตก มันเป็นมาม่าแบบ มาม่าไทยที่เป็นมาม่าเส้นมาม่าแบบเกาหลี มันจะเหนียวนุ่มหน่อย เฮ้ย อันเนี้ย เข้าไมโครเวฟประมาณ7 นาที 3 นาทีแรกออกมา ใส่น้ำใส่แค่น้ำเปล่า อีก3 นาทีหลังเราก็ใส่พริกใส่เครื่องปรุง แล้วก็1 นาทีสุดท้ายก็คือใส่ไข่ไก่ลงไป ดีมาก ไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะ กินแบบแห้งๆ โคตรดีเลย
และนี่คือสีหน้าของผู้ประสบภัยทางด้านการทำงานนะคะ หลังจากที่เรารู้แล้วว่าเราต้องทำอะไรบ้างในวันนี้ หืดขึ้นคอเลยค่ะ โอเค ทำก็ทำค่ะ ไป เริ่ม meeting กันตั้งแต่เช้าเลย meeting ยาวไปค่ะ วันนี้ครึ่งเช้าคือส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรอะเนาะ นอกจาก meeting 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 เพราะเราตอนนี้ดู2ทีม เพราะฉะนั้นเราจะต้อง stand up 2ทีม อัปเดตงานนะคะ ยังจะแอบลันลา alert อีก เดี๋ยวร้องไห้ ดูเอา ใครเป็นคนนัด meeting แบบนี้ก่อน ห่างกันแค่10นาที 2 meeting เนี่ย ฉันจะแยกร่างยังไง <sighs> เหนื่อยจริงๆ เริ่มที่ meeting แรกก็จะเบลอทุกอย่างไว้นะคะ เราไม่สามารถให้เห็นได้เนาะ ดีที่ meeting นี้เราได้พูดอันดับแรกๆก็เลย เสร็จเร็วหน่อย แล้วก็ออกเลย เนี่ย มาอีก meeting ละ อันนี้เราต้องอยู่นะ เราต้องฟัง เพราะเขาอัปเดตอะไรกันอีกแบบเยอะแยะมากมาย ซึ่งบางทีอ่ะ เราก็จะตามไม่ทัน เพราะว่าทีมนี้เราไม่ได้ดูเต็มตัวเนาะ เราทำงานแค่ครึ่งแบบเหมือนพาร์ทไทม์อะ มานั่งฟังก่อน แต่ว่า อีกไม่กี่วันเราต้องมาทำ full time ละกับทีมนี้ สภาพเหนื่อยมากค่ะ ฟังไปงงไป เพราะว่าเราไม่ได้ทำไง เราแค่แบบ มานั่งฟังก่อนว่าเขาทำอะไรไปบ้าง ซึ่ง ก็ยากนะ ที่จะเข้าใจทั้งหมด อ่ะ แวะกินเต่าบินไป ดูสภาพสิ ไหวไหมล่ะ หาวแล้วจ้า ทำงานไปง่วงไปเนี่ยแหละชีวิต dev คือเราไม่ได้ coding เลยนะวันเนี้ย วันนี้ไม่ได้เขียนโค้ดเลย แต่ meeting เยอะ ไหนจะต้องแบบ onboard new joiner อีกนี่ก็คือการรีวิวโค้ดของ new joiner นะคะ งานเยอะปะล่ะ รีวิวไปก็หลาย PR เหมือนกันนะวันนี้ แล้วหลังจากนั้นเราก็เตรียม one on one กับ manager ค่ะ นี่คือเรื่องที่เรา list ไว้ว่าจะคุยอะไรกับเขาไปบ้าง <laughs> แอบฟังเพลงด้วยแหละ ชิวๆเนอะ